สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสได้เหรียญหลวงพ่อแดง เป็นเหรียญแม่ทัพปี 11 นะครับ ก็เลยจะนำมาให้ทุกท่านได้ทบทวนความรู้กันอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เคยทำเหรียญไปแล้วนะครับ สำหรับเหรียญแม่ทัพปี 11 นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแม่ทัพจะสร้างในปี 2511 เป็นวาระที่ 2หลังจากที่จัดสร้างวาระแรกที่มีการปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่นะครับ จนขึ้นชื่อเรื่องตำนานปืนแตก หลังจากที่มีการปลุกเสกนะครับก็ได้มีการนำไปลองนะครับปรากฏว่า ยิงแล้วปืนแตกก็เลยเป็นตำนานของเหรียญปืนแตก ขึ้นมา พอมีข่าวแพร่กระจายออกไปนะครับประชาชนทั่วไปญาติโยมก็ หลั่งไหลมาที่วัดเพื่อต้องการบูชาเหรียญรุ่นนี้ไปแต่ปรากฏว่า เหรียญนะครับที่จัดสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็หมดไปด้วยเวลาอันรวดเร็ว ฉะนั้นหลวงพ่อท่านก็เลยเมตตาให้มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้เพิ่มขึ้นมา เป็นรอบที่2โดยใช้บล็อกหน้านะครับของเหรียญแม่ทัพในวาระแรก แล้วก็ใช้บล็อกหลัง ที่มีดาวแบบนี้นะครับซึ่งวาระแรกเนี่ย บล็อกเนี้ย ที่มีดาวเนี่ยจะใช้สำหรับ เนื้อพิเศษเช่นเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อนาค เขาก็เลยนำบล็อกหลังมาปั๊มเพื่อให้รู้ว่าเป็นวาระที่2นั่นเองซึ่งวาระแรกเนี่ยจะเป็นเหรียญไร้ดาวนะตรงนี้จะไม่มีดาว วาระที่2จะมีดาวดาวเล็กดาวใหญ่ดาวนินจาดาวหาง อะไรก็แล้วแต่ก็จะมีอยู่ประมาณ3บล็อกที่มีดาวนะครับ ดังนั้นเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่จัดสร้างในวาระที่2พุทธคุณก็ใกล้เคียงกันนะครับราคาค่านิยมอาจจะ ด้อยกว่าเหรียญวาระแรกที่เป็นเหรียญไร้ดาว แต่ก็จัดสร้างในปีเดียวกันนะครับจัดสร้างหลังจากที่ มีการแจกจ่ายเหรียญรุ่น แม่ทัพวาระแรก ไปเพียงไม่กี่วันนะครับ ไม่ถึง10วันนะครับท่านก็สร้างเหรียญรุ่นนี้ โดยผู้จัดสร้างนั่นก็คือ คณะทหารนะครับกองบัญชาการ กองทัพภาคที่1เนี่ย ก็เลยสั่งปั๊มขึ้นมาเพื่อที่จะมาให้หลวงพ่อปลุกเสกแล้วก็แจกจ่าย ให้กับผู้ที่ ต้องการนะครับแต่ว่าหมดไปแล้วสำหรับวาระแรกนั่นเอง ดังนั้นเหรียญรุ่นนี้จึงจัดสร้างขึ้นมา อีกเป็นหมื่นเหรียญนะครับ แล้วก็มีค่อนข้างเยอะในท้องตลาดแต่ก็มีเก๊แล้ว วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูเบื้องต้นจริงๆผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่พอดีได้เหรียญนี้มาค่อนข้างคมก็เลยจะนำมาทบทวนอีกรอบหนึ่ง การดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีการทำเสริมในหลายๆวาระ หลังจากที่หลวงพ่อแดงนะครับท่านมรณภาพไปแล้ว จุดแรกนะครับที่อยากให้ดูเนี่ย บล็อกหน้าใกล้เคียงกันนี้นะครับแต่มีการทำเสริมหลังจากที่หลวงพ่อแดงมรณภาพไปแล้ว ในดวงตาของท่านจะมีเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับ แต่จริงเหรียญที่เป็นวาระแรกวาระ2ปี211เนี่ยจะไม่มีเม็ดตานะครับ ถ้าท่านดูดีๆนะจะเห็นว่าไม่มีเม็ด แต่เหรียญที่เสริมขึ้นมาเนี่ยจะมีเม็ดตาค่านิยมไม่มีนะครับ ถ้ามีเม็ดตาปั๊บค่านิยมไม่มีเลย ถือว่าเป็นเหรียญเสริม ต่อมาเราก็ดูความคมชัดนะครับ ดูการแกะความคมชัดเหรียญรุ่นนี้เป็นการแกะค่อนข้างจะสวย นะครับแกะค่อนข้างจะสวยใบหน้าหลวงพ่ออาจจะไม่เหมือนรุ่นแรกเพราะว่า ในปีนั้นหลวงพ่ออายุตั้ง90ปีแล้วนะครับปี211ท่านค่อนข้างชราภาพมากแล้ว หน้าท่านก็เลยออกจะค่อนข้างแก่ๆนะครับ การแกะบล็อกนะครับค่อนข้างจะคมชัดเป็นลักษณะ นูนต่ำนะครับเป็นเหรียญค่อนข้างจะนูนต่ำ การแกะก็ คมชัดนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง ตัวอักขระอักษรต่างๆเนี่ยคมชัดมากๆเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูภาพรวมไปก่อน เดี๋ยวมาดูกันด้วยว่าการแยกเก๊แยกแท้ ดูกันยังไงนะครับอันนี้ดูภาพรวมนะครับจุดแรกที่บอกแล้วคือเม็ดตานะถ้ามีเม็ดตาปั๊บ ตีเสริมไปเลยนะครับ ต่อมามาดูอักขระที่เขียนอยู่ในเหรียญบ้างนะครับ ที่ระลึกนะครับ พระครูยานวิราชแดง วันที่ 11 เมษายน 2510 นะครับก็คือช่วงก่อนสงกรานต์นั่นเอง อายุท่านก็คือ 90 ปีครับ ด้านหลังก็จะมีบอก ผู้สร้างนะคือกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 1 นั่นก็คือคณะลูกศิษย์ลูกหาของท่านนั่นเองที่เป็น นายทหารนะครับ มีการจัดสร้างขึ้นมา สำหรับวาระแรกเนี่ยมีการปลุกเสกยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แต่เมื่อของหมดไปนะครับวาระที่2เนี่ยก็คือท่านปลุกเสกเดียว ที่วัดของท่าน ก่อนที่จะมีการแจกจ่ายออกไปนะครับ เหรียญรุ่นนี้ค่านิยม อยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000 ถึง 6,000 บาทในบล็อกที่ เป็นบล็อก ดาวเล็ก ดาวใหญ่นะครับแล้วก็ดาวหางก็คือบล็อกมีดาวนั่นเองที่เป็นเนื้อทองแดง ก็คือเหรียญวาระ2ค่านิยม 4,000 5,000 6,000 เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสวยความคมชัดลมดำเต็มหรือเปล่า ผิวมีการล้างมาไหมหน้าสึกไหมนะครับหัวเดิมมีหรือเปล่า มีสนิมเขียวหรือเปล่านะครับแต่สภาพนี้ก็ซื้อได้ในราคาประมาณ 3,000 บาท เพราะมีความคมชัดอยู่ท่านจะเห็นว่ามีการใช้ไป อาจจะมีรอยรางเลือนบริเวณดาวนะครับบริเวณชฎาตรงนี้ไปนะครับแต่ขอบเหรียญ หูเหรียญใบหน้าหลวงพ่อยังคมชัดอยู่ก็ถือว่าสภาพก็ประมาณ 60-70% เลยนะครับเหรียญนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับประสบการณ์ท่านค่อนข้างเยอะ เรื่องแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ส่วนใหญ่แล้วจะมีห่วงเดิมๆมาให้แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูถึง การแยกเหรียญเก๊เหรียญแท้กันบ้างนะครับจริงๆบล็อกเนี้ยมีเก๊มาหลายปีแล้วนะครับ จุดแรกที่อยากให้ดูนั่นคือ1ความคมชัดแน่นอนว่าต้องมีนะครับ ตัวอักขระอักษร ต้องเป็นแท่ง คมสันนะครับต้องเป็นแท่งคมสันขึ้นมา พวกลายกระหนกนะครับพวกลายกระหนกพวกนี้ต้องมีความคมชัด ต้องมีความลึก ลายกระหนกต้องเป็นลายกระหนกจริงๆจะไม่ตื้นนะครับก็คือเป็นลายจริงๆเป็นการแกะบล็อกที่ค่อนข้างคมนะครับ เป็นการแกะบล็อกคม ต้องมีเส้นเส้นนี้นะครับวิ่ง ที่ขอบใน ของเก๊เขาก็ถอดมาแต่มันติดไม่ชัด นะครับต้องมีเส้นตรงนี้วิ่งนะครับ ที่ขอบในด้านบนของ หน้าเหรียญ จะมีวิ่งทั้งเหรียญ นะครับจะมีวิ่งทั้งเหรียญ เหรียญเก๊เขาก็ถอดมาติดนะครับแต่มันจะเบลอ หรือว่าติดติดขาดขาด แล้วก็พวกลายกระหนกพวกนี้ มันจะตื้นนะครับแต่อันนี้ของแท้ก็จะคมแบบนี้เลย พวกลายกระหนกตรงนี้นะครับถ้าเป็นของเก๊มันจะตื้น นะครับมันจะตื้นแต่อันนี้คมชัดเห็นไหมครับขนาดพระใช้มา จริงๆส่วนเรื่องความคมชัดพวกนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้มีวิธีดูที่ง่ายมากๆเดี๋ยวผมจะบอกในลำดับต่อไปนะครับต่อมาดูด้านหลังเหรียญนะ อักขระทุกตัวของท่านเนี่ย ต้องเกิดจากการปั๊มที่คมชัด ของเก๊เขาถอดพิมพ์ออกมาแล้วเขาก็ปั๊มเหมือนกันแต่การถอดพิมพ์เนี่ยทำให้ พวก บริเวณขอบของตัวอักขระตัวนี้มันจะเกิดการตื้นและเกิด slope แทนที่จะเป็นการปั๊มลงไป แล้วขึ้นมาเป็นแท่ง ปรากฏว่าบริเวณ ขอบเนี่ยเกิดรอย slope เป็นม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 น มันก็เลยจะไม่ชัดนะครับดังนั้นก็จริงๆการดู เก๊แท้เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับเหรียญรุ่นนี้ ต่อมาพวกลายกระหนกอย่างที่ผมบอกเหมือนด้านหน้านั่นแหละนะครับ ลายกระหนกต้องคมชัดต้องลึกลงไป ต้องมีเส้น ในซุ้มนะครับเส้นในซุ้มส่วนใหญ่ก็จะมาขาดช่วงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาขาดช่วงนี้ เห็นไหมครับเส้นในซุ้ม เส้นในของขอบเหรียญเนี่ย ต้องมีนะครับต้องมีบริเวณเนี่ยต้องชัด นะครับบริเวณนี้ต้องชัดแต่บริเวณนี้ส่วนใหญ่จะขาดแทบทุกเหรียญ น้อยมากที่จะมีเต็ม นะครับเส้นตรงนี้นะครับ น้อยมากที่จะมีเต็มแต่บริเวณนี้นะจำไว้นะบริเวณบ่าตรงนี้ บ่าตรงนี้ต้องมีนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ ชัดไหมเอ่ย ทีนี้มาดูตรงนี้ถามว่าเหรียญ บางคนแยกไม่เป็นนะครับ บางคนเล่นเป็นเหรียญมีดาวกับนิยมว่าไม่มีดาวแต่จริงๆไม่มีดาวสร้างก่อนเป็นวาระที่ปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ ฉะนั้นมีราคาที่สูงกว่านะครับ สวยๆเล่นกันประมาณ 20,000 กว่าแล้วนะตอนนี้สำหรับบล็อกไม่มีดาว แต่บล็อกมีดาวก็ราคาก็ไม่เกิน 5-6 พันนะครับยังหาใช้ได้อยู่ ดาวก็คือตรงนี้จะมีอยู่3ดวง จะมีดาวเล็กดาวใหญ่แล้วก็ดาวหาง แต่อันนี้น่าจะเป็นดาวเล็กนะครับเพราะว่าเป็นจุดเล็กๆเล็กๆมีการใช้มาก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัด มาดูเส้นขอบเหรียญด้านในอย่างที่ผมบอกว่าต้องมี ทั้งเหรียญนะครับแต่จะมีช่วงนี้ที่มันขาดไป แทบทุกเหรียญจะเป็นแบบนี้แต่ต้องมีวิ่ง นะครับต้องมีวิ่ง ของ เก๊เขาถอดมามันจะเบลอนะครับตรงนี้มันจะเบลอ มันจะไม่เป็นเส้นวิ่งชัดๆแบบนี้นะครับมันจะเบลอมากๆพวกชฎานะครับพวกชฎาพวกมงกุฎพวกเนี้ย ของเก๊เขาถอดติดเหมือนกันแต่ว่ามัน อย่างที่ผมบอกอะถ้าของแท้มันปั๊มลงไปมันเป็นแท่งขึ้นมา แต่ของเก๊มันจะเป็น slope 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 ขอบมนๆนะครับจะสังเกตได้ชัด สังเกตได้ง่ายนะครับ ทีนี้อยากให้เพื่อนๆจำจุดนี้ไว้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับรุ่นแม่ทัพนะ ไม่ว่าจะมีดาวหรือว่ามีดาวนะครับ พยายามจดจำช่วงตรงนี้ไว้ให้แม่นๆเหรียญแท้นะครับ การตัดนะครับลักษณะหูเหรียญก็ไม่เกินไม่หนีไปจากนี้เลย ไม่ว่าจะอยู่สภาพไหน ต่อให้สึกลงไปนะครับดูจุดเนี้ยเราก็รู้ว่าแท้หรือเก๊นะครับ ถ้าคนชำนาญนะครับจุดเนี้ยมันจะมี เส้นลึกๆๆๆๆนะครับจริงๆตรงเนี้ยจะมีลักษณะเป็นเหมือนห่วง เหมือนหูเหรียญนะครับ แต่ เนื่องจากมันเป็นเหรียญทรงเนี้ยนะเป็นเหรียญอาร์มแบบเนี้ย ก็เลยหูเหรียญก็เลยไม่มีลักษณะที่เป็นกลมเหมือนเหรียญทั่วไปอย่างเช่นเหรียญแบบนี้นะครับ แบบนี้ ครับจริงๆก็เป็นหูเหรียญแบบนี้นะครับ เขาสร้างมาเพื่อที่ให้เป็นหูเหรียญแบบนี้แหละครับ ตรงนี้ต้องเป็นโค้งนะครับตรงนี้ต้องมนๆขึ้นมา ช่วงหูเหรียญ รอยตัดจะไม่กลมซะทีเดียว รอยตัดจะไม่กลมหมายความว่า แทนที่จะเป็นมนๆโค้งๆเป็นทรงกลม ปรากฏว่ามีการตัดที่ กินเป็นลักษณะเหลี่ยม กินลักษณะเหลี่ยมนะครับกินเป็นลักษณะเหลี่ยมจะไม่กลมดิกเลยนะครับ เหรียญแม่ทัพทุกเหรียญ บริเวณนี้จะไม่กลมจะไม่โค้ง จนแลดูว่าเป็นทรงกลมไปซะทีเดียวนะครับ ทีนี้มาดูรอยปิ้น ปกติจะมีห่วงมาให้นะครับเขาเจาะรอยปิ้น โดยการปั๊มกระแทก ปั๊มกระแทกจากด้านหน้าลงไป ที่ด้านหลังดังนั้นรอยปิ้นตรงนี้มันต้องมีให้เห็นทุกเหรียญ ไม่ว่าจะอยู่สภาพไหนนะครับ และรูจะไม่ใหญ่ และรูจะไม่ใหญ่ ถ้ามีห่วงแล้วท่าน ถ้าเหรียญที่ท่านไปดูเนี่ยหรือว่าเจอเนี่ยมีห่วง นะครับมีห่วงทองแดงแบบนี้ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ พื้นที่ที่เหลือก็อยู่ประมาณนี้ ห่วงก็อยู่ที่ประมาณเกินครึ่งนะครับเกินครึ่งหรือว่าค่อนของรูเหรียญ วิธีสังเกตนะครับแต่ถ้าเกิดคนชำนาญจริงหยิบขึ้นมาเห็นตรงนี้นะครับรอยปิ้นพวกนี้ก็รู้แหละ เห็นการตัดขอบนะครับที่ไม่ค่อยกลมแบบนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าแท้ ตรงนี้เป็นพระที่ดูง่ายๆนะครับก็เลยนำให้เพื่อนๆได้ดูทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้มาดูขอบเหรียญ จริงๆอีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำให้อยากให้ดูนะก็คือขอบเหรียญ ด้านหน้าด้านข้างท่านอาจจะดูแล้วไม่ มันก็เหมือนของแท้หรือว่ามันอาจจะเป็นของแท้ก็ได้นะครับ ดูหัวเหรียญก็ไม่ชำนาญนะครับ ดูช่วงนี้ก็ไม่ชำนาญ ท่านก็ควรจะพลิกมาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้นั่นก็คือขอบเหรียญนั่นเองรอยขอบตัดนะครับคมตัด เหรียญทุกรุ่น จะมีคมตัดเป็นลักษณะเอกลักษณ์ต่างออกไปนะครับแต่เหรียญที่สร้างในช่วง 2,500 ถึง 210 กว่าๆนะครับ จะมีลักษณะการตัดแบบหยาบ จะตัดขาดบ้างไม่ขาดบ้างนะครับคมตัดจะหยาบ นะครับลักษณะรอยตัดต้องเป็นแบบนี้นะครับขาดบ้างไม่ขาดบ้างโดยเฉพาะเหรียญแม่ทัพ มาว่ากันถึงเหรียญนี้บ้างนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างในปี 2511 ดังนั้นในยุคนั้นวิวัฒนาการการ ปั๊มเหรียญก็ยังเป็นการปั๊ม ตัด นะครับปั๊มตัดกระแทก การตัดกระแทกของแม่พิมพ์นะครับของบล็อกเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีความคมไม่ได้มีความ smooth นะครับ ยิ่งกระแทกหนักรอยหักรอยตัด ก็อาจจะยิ่งมีให้เห็นยิ่งเยอะนะครับ เห็นไหมครับรอยหักรอยตัด ก็มีให้เห็น แบบนี้นะครับอันนี้คือตัดไม่ขาดตัดไม่สุด เป็นรอยฮาดานนะครับ ภาษาศัพท์ช่างเทคนิคเขาเรียกรอยฮาดานนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นซุ้มตรงนี้นะครับ เป็นซุ้มกระดกตรงนี้ เวลาที่เขาจะตัด ปีกเหรียญนะครับปกติเหรียญพวกนี้ปั๊มออกมามันจะมีปีก เป็นกว้างๆๆๆๆนะครับแล้วก็ ค่อยมีกระบอก ที่เป็นตัวปั๊มเหรียญให้หลุดลงไป นะครับปั๊มเหรียญให้หลุดลงไป ก็เลยจะเกิดรอยแบบนี้นะครับ จริงๆตรงนี้สังเกตง่ายมากๆถ้าท่านดู มันจะเป็นรอยหยาบๆหยาบๆนะครับรอยตัดหยาบๆเนื่องจาก แม่พิมพ์ที่ตัดเนี่ยเขาไม่ได้แกะให้พอดีเป๊ะ หรือว่า เกาโกนให้เรียบเนียนนะครับตรงนี้ก็เลยจะเป็นรอยตัดหยาบๆอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เห็นไหมครับ รอยตัดหยาบๆหยาบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูอีกทีบางทีท่านอาจจะไม่เห็น ชัดบ้างไม่ชัดบ้างขออภัยด้วยนะครับเห็นไหม เพราะนั่นน่าจะมองเห็นอยู่นะ เนี่ยมันจะเป็นรอยตัดแบบนี้นะครับรอยตัดหยาบๆจะไม่ละเอียดนะครับ ถ้าท่านเจอแบบละเอียดตรงนี้แล้วก็สวยๆมนๆเรียบๆนะครับรอยตัดขาดสุดๆเนี่ย เก๊เลยนะครับ เก๊เลย ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นบล็อก ไหนไม่ว่าจะเป็นวาระแรกหรือวาระที่2ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้จะตัดไม่ขาดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปลายเล็บผมเนี่ยจะตัดไม่ขาด ตรงนี้ก็ตัดไม่ขาดมีรอยหาดานนะครับ ตรงนี้ตัดขาด แต่พอเลยมาช่วงตรงนี้ตัดไม่ขาดนะครับ เนี่ยเหรียญแท้จะเป็นแบบนี้ขาดบ้างไม่ขาดบ้าง มาตรงนี้ก็ไม่ขาดเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่ขาด ตรงนี้ก็ไม่ขาด เนี่ยคือเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้เลย ดูง่ายมากๆทีนี้มาดูด้านนี้กันบ้างเห็นไหมครับ พอมาเจอตรงรอยขนกปั๊บนะครับจงมาเจอตรงรอยขนกปั๊บ ก็จะมาเจอความตะปุ่มตะป่ำของ ขอบข้างเหรียญนะครับเพราะว่าการ ตัดที่อาจจะไม่สวยสมบูรณ์แบบนะครับ ตรงนี้จะสังเกตชัดกันมากๆนะครับ เพราะเหรียญเก๊เนี่ยเขาทำตัวตัดมาค่อนข้างจะเนียนเขาโกนมาค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นตัดออกมามันก็จะสวย แต่เหรียญจริงๆนะครับวิวัฒนาการในยุคนั้นตัดออกมาก็ไม่สามารถให้สวยเป๊ะได้นะครับ ต่อให้เป็นช่างหลวงนะครับต่อให้เป็นช่างลงกระสาบก็เถอะ นะครับเหรียญรุ่นนี้มีการสร้างโดย ลงกระสาบหรือว่ากองกระสาบนะครับ เป็นผู้แกะบล็อก เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับท่านจำไว้นะเหรียญแม่ทัพจริงๆเป็นเหรียญค่อนข้างหนา จะหนากว่าเหรียญรุ่นอื่นๆนะครับหนากว่าเหรียญรุ่น 4 หนากว่าเหรียญรุ่น 2 ออกจะหนาๆกว่านะครับ ชัดเจนนะเนี่ย ดูง่ายมากๆบริเวณนี้ท่านจำไว้เลย มันต้องเละๆแบบนี้พูดง่ายๆสั้นๆก็คือมันต้องเละๆแบบนี้นะครับของแท้ มันจะไม่ smooth มันจะไม่เรียบนะครับต้องมีรอยหัก ต้องมีรอยหักแบบนี้นะครับต้องมีรอยแตก ส่วนใหญ่เหรียญแท้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากความร้อนหรือว่าโลหะที่เขาผสมแข็งเกินไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเหรียญแท้จะเกิดรอยกาบแตกแบบนี้ พอปั๊มพับนะครับโลหะอาจจะเย็นเกินไป ก็เลยเกิดการแตกนะครับเกิดการแตกบริเวณนี้เป็นกาบ บางเหรียญก็แตกกาบทั่วทั้งเหรียญเลยก็มีบางเหรียญก็แตกข้างหลังบางเหรียญก็แตกข้างหน้านะครับแต่ก็เจอบ่อยมากที่แตกนะครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้จากการทำคลิปครั้งนี้นะครับเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่ง จุดสังเกตเห็นไหมครับเนี่ย เป็นการดูที่ดูง่ายมากๆเลยผมเห็นผมก็เลยอยากจะมา ทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูอีกรอบหนึ่งเป็นการทบทวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ รบกวนติดตาม ผมจะทำคลิป อื่นๆของหลวงพ่อแดงนะครับแล้วก็หลวงพ่ออื่น มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดการทำคลิป และก็รับชมคลิปในรอบต่อไปของท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับ